เมื่อความพอดีไม่เคยดีพอที่มันจะทำให้ใครสักคน
ยินดีต้อนรับสู่ช่องทาราศีและดอกคอมค่ะเพื่อน วันนี้เออพอดี ตอนที่เออตอนที่ล้างป้านอยู่อ่ะ ไม่ได้บันทึกไว้ขอขอทานอภัยด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวถ่ายให้ใหม่ให้รอดูกันนะคะ เพราะว่า ลูกพี่ทุกคนก็ได้ทำตามด้วยนะ เนาะ นี่ขั้นตอนการเสร็จแล้วนี่ เป็นสีเขียวนะคะโฟกัสหน่อย เห็นยังยัง เออเป็นสีเขียวนะคะเพราะว่า ทำได้แค่สามสีนะคะ ผลงานได้ประมาณหนังสือได้ปั้นแบบลูกโลกแฟนซีนะคะ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเรารูปไป ต้ม ลวกให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ เพื่อนๆกดจันทรามอย่าลืมเข้าดูด้วยนะ แล้วก็ครูนกจิ้นลิ้น หนูคิดถึงครูนกมากเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในงาน กินเลี้ยงจบม หก ในปีนี้นะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนคนช่องหาพร้อมค่ะเพื่อน เดี๋ยวเปิดเตาแก๊สเลยนะ รอกะทิแบบเดือดหน่อยนะแล้วใส่ น้ำตาลปี๊บนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองทำตามกันนะคะ คน ตาลปี๊บกับกะทิให้เข้ากันก่อนนะ เห็นไหม เดี๋ยวค่อยตัดเกลือเอานะคะ แป๊บนึงนะ เออ คนให้เข้ากันนะคะเพื่อน เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวปรับไฟก่อนนะ ให้ไฟอ่อนลงหน่อย ใช้เป็นหัวกะทิหรือหางกะทิก็ได้นะคะเพื่อนมันก็ได้เหมือนกัน หอมเลยเพื่อนหอมไหมเอ่ย เดี๋ยว ชิมหน่อย